จังหวัดลำพูนค่ะ ทางด้านของจังหวัดลำพูนนะคะ ได้มีการมุ่งพัฒนารักษามาตรฐานความสะอาด เพื่อมุ่งสู่เมืองอุตสาหกรรมสีเขียวค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนค่ะ ร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ จัดโครงการเสริมสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการกฎหมายโรงงาน เพื่อให้สถานประกอบการได้ปฏิบัติตามข้อกำหนด การรักษาคุณภาพการบำบัดสิ่งปฏิกูลภายในโรงงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดโครงการ มีผู้แทนจากสถานประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อย คนค่ะ
ในครั้งนี้นะครับก็มีวิศวกรปฏิบัติการกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติโรงงานฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็กฎกระทรวง หก ฉบับ แล้วก็ทางนักวิชาการอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนก็มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับซึ่งผู้ร่วมอบรมต่างก็ได้รับรู้รับทราบถึงแนวทางการบริหารจัดการอุตสาหกรรมตามกฎหมายแล้วก็ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงในการส่งเสริมสถานประกอบการที่จะมุ่งสู่การเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวภายใต้แนวคิดอุตสาหกรรมก้าวไกลประเทศไทยก้าวหน้าร่วมกันพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับนี่แหละครับก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน
ค่ะ อืม